เราใช้กระสอบทรายทับไว้นะครับแล้วก็มันพุ่งแก๊สออกมา จากแรงขับ ก็10 เมตร 15 เมตร 20 เมตร เจอยัง 50 เมตร ตามหาตัวมันอยู่นะครับ ไม่เจอ อยู่ไหน ต้นไปเล็งมาใหม่หน่อยต้นมันมีกระสอบที่มันพุ่งมาอยู่รอยมันพุ่งมาอยู่ ตรงนี้เลยใช่ไหม
เอาวิดีโอมาเปิดสโลว์ดูดิ
งดเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ประมาณ 30ก็ไม่ร้อนครับไม่ร้อน ชนวนหัว ยังอยู่เหมือนเดิม
หัวยังอยู่ไหมครับหัว
30 เมตรนะครับประมาณ30 เมตร
โอ้
นี่ แบกไปเลยไม่ร้อนครับผม
บูนแบบโอ้มันก็พับออกเฉยๆเนาะ